สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้จะมีภาพความน่ารักของน้องแอ้มมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ จะเป็นภาพความน่ารักของน้องแอ้มที่อยู่กับน้องสาวคนสวยน่ารักมากเลยนะครับ ไปชมคลิปกันเลยนะครับ และคลิปต่อไปก็จะเป็นภาพความน่ารักของน้องแอ้มกับคุณยายที่คุณผู้ชมเห็นรอยยิ้มของคุณยายแล้ว
บอก
น่ารักมากไปชมคลิปบางส่วนกันเลยนะครับ
แม่ ยิ้มหน่อย
และต่อไปก็จะเป็นการอัปเดต คิวงานของน้องแอ้มนะครับในวันที่ 12 มีนาคมที่จังหวัดเชียงใหม่ในงานปอยหลวงวัดอินเทพตำบลหานแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับในเวลา 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะครับในงานนี้นะครับเป็นอีกครั้งที่น้องแอ้มได้ขึ้นเวทีเดียวกันกับคุณต่ายอรทัยในงานเดียวกันอีกครั้งหลังจากที่เจอกันในงานล่าสุดที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ และในงานนี้นะครับจะมีลิเกคณะชื่อดังมาในงานนี้ด้วยนะครับรับรองว่า FC แฟนคลับของน้องแอ้มชลธิชาและคุณต่ายอรทัยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับแฟนคลับที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่หรือพื้นที่ใกล้เคียงห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ มาให้กำลังใจศิลปินที่ท่านรักกันเยอะๆนะครับและทั้งหมดนี้นะครับคือภาพความน่ารักของน้องแอ้มที่อยู่กับคุณยายและญาติพี่น้องก็เลยมีโมเมนต์น่ารักแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมและคิวงานของน้องแอ้มล่าสุดมาฝากคุณผู้ชมนะครับหากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดความน่ารักแบบนี้ก็กดติดตามได้ภายในช่องของเราสวัสดีครับ